ปุจฉา
วิสัชนา
วิสัชนา
เรียนถามว่าถ้าเราพูดความจริงค่ะ แต่ทำร้ายคนอื่น จนกระทั่งเขาอาจจะได้รับเรื่องเดือดร้อนหรือว่าบาดเจ็บอะไรขึ้นมา แต่ถ้าเราพูดโกหก แต่ก็ทำให้เขารอดได้ อันไหนคือดีหรือไม่ดีเจ้าคะ
เนี่ยทีมงานก็ว่างมากเลยนะ
เออ
ถามสับสนทำให้พระเหนื่อยมากเลยเนี่ย
แค่คำพูด
พูดดีแต่เขาตาย
อืม
อ่า
พูดโกหกแต่เขารอด
ยกตัวอย่างเช่น
อ่า
เช่น
จู่ๆเดินไปบอกเมียเขา บอกว่าเนี่ยผัวเธออ่ะมีเมียน้อย
อ่า
ในทีมงานพูดเลย
พูดความจริง
อ่า
อันนี้คือพูดความจริง
อ่า
อ่าแต่มันก็ทำให้ตัว
แต่
เขาตบตีกัน
เขาตบตีกันครอบครัวแตกร้าว
อ่า เราก็นั่งดูสิ
อืมแต่นั่นก็คือพูดความจริง
อืม อ่า
แต่ถ้าเกิดไปพูดโกหกว่าโอ้ยผัวเธอดีมากเลยรักเธอคนเดียว
อืม
แต่จริงๆแล้วเขาเลวมากเลย
อืม
มีเมียหลายคนแอบมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้
แต่อันนั่นคือ ก็ ก็ก็เราโกหกอ่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วอะไรคือสิ่งที่ดีเจ้าคะ
พุทธเจ้าของเราตรัสตอบอยู่เสมอเลยว่าพุทธเจ้าเนี่ยเอาเจตนาเป็นเกณฑ์นะครับในทางพุทธศาสนา
ใช่ครับ ว่ามีเจตนาไหม
ถ้าเรามีเจตนาที่ดี
อ่า
ไม่ว่าจะโกหกเพื่อให้เขาได้รอดชีวิตเพื่อให้ชีวิตเขาดีหรือว่าจะพูดความจริงแล้วมันจะเกิดอันตรายอะไรก็แล้วแต่แหละ
อืม
แต่ถ้าเจตนาเราดี
อืม
อ่า
เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นบุญนะจะไม่เป็นบาป อ่าเอาเจตนาก่อนเลยนะ
อืม ค่ะ
อ่า
ยังยังไม่ได้ไปดูที่ผลนะ เอาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วพอเกิดผลอะไรถ้าเจตนาเราดีเนี่ยจะจะเป็นบุญอยู่แล้วฮะไม่ได้เป็นบาปฮะเพราะว่าเจตนาเราดีครับ
อืม
ใช่
อาจารย์ครับ
พอฟังฟังสมมติเรื่องเรื่องสมมติเมื่อกี้นะไม่ใช่เรื่องจริงนะเมื่อกี้นะ
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่เรื่องของโปรดิวเซอร์เลยค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ว่าเขามีไม่มีเนี่ยนี่บอกเจตนาถ้าเกิดว่าสังเกตว่า
ครับ
ถ้าเกิดไปบอกว่ามีเนี่ยแสดงเหมือนคุณเจตนาอะไรอ่ะ
อืม
อืม
หนึ่งเรื่องของเขา
อืม
เออถ้าเกิดเขามาเค้นถามเราเนี่ยอ่าค่อยๆเป็นประเด็นหนึ่งถ้าเกิดจู่ๆเราไปบอกแสดงว่าคุณเจตนาไม่ดีละ
อ
งั้นเขาจะบอืกว่าคนฉลาดเนี่ยต้องฉลาดในเรื่องไม่ใช่ฉลาดในเรื่องที่จะพูดนะต้องฉลาดในเรื่องที่จะไม่พูดด้วย
ม
อ
อืม
ท่านเริ่มเจตืนาอาตมาคิดถึงเรื่องผลตามมาด้วย
ม ว้าว
อ่าก็คือถ้าเกิดสองอย่างอ่าประจวบเหมาะกันว่าเจตนาดีแล้วผลตามมาอาจจะดีไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของคนนะว่าจิตใจเข้มแข็งไหม
อืม
อืม
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดโกหกเนี่ยไม่ดีแน่นอน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าองค์ประกอบของศีลแต่ละข้อนะเช่นว่าโกหกเนี่ยมันจะมีอยู่ห้า ห้า ห้าองค์ประกอบ
ค่ะ
ลง detail แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ดูที่เจตนาดูที่ผลตอนนี้ลงรายละเอียดแล้ว
อ่า อาเจตนาแล้วก็ อ่าว่าตั้ง
อืม
องค์ของศีลยังไงบ้างนะครับอาจารย์
ก็คือเช่นอ่ามีเจตนาที่จะจะจะทำลายเขาไหม
อืม
อ่า
สองตั้งมีความพยายามที่จะจะพูดให้เกิดผลเสียตามมาไหม
อืม
สามแล้วก็ทำลงไป
อืม
แล้วก็ผลเกิดไม่ดีตามมาแน่นอน
อืม อ่า
เนี่ยคือมันจะมีองค์ประกอบอยู่ห้าข้อโดย
อืม
ครับ
คร่าวๆประมาณเนี้ย
ค่ะ
อ่า ยกตัวอย่างสามข้อนี้ก็ชัดแล้วนะ มีเจตนาที่ไม่ดี
ใช่ฮะ
แล้วไปพูดแบบตามเจตนาที่ไม่ดีนั้น
อืม
อ่า
แล้วมันก็เกิดผลลงมือทำลงมือพูดตามนั้น แล้วมันก็เกิดผลอย่างนั้นด้วย
อืม
มันจึงจะเป็นผิดศีลผิดธรรมจึงจะเป็นบาป
จริงๆมันจะมีสอง
อืม
สอง สองทางนะว่าคนพูดกับคนฟัง
ครับ
ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดคนพูดเนี่ยโอเคเมื่อเจตนา ดีแล้วไม่พอ คุณก็ต้องฉลาด มีเทคนิค มีวิธีการ มีกลยุทธ์ในการที่จะพูดด้วย ไม่ใช่พูดแบบจริงใจขวานผ่าซาก พูดอ่า
เนี่ย
โง่ๆออกไป
อืม
จนเขาก็กลายเป็นเดือดร้อนด้วยไม่ได้ต้องมีเทคนิคด้วย
อืม
เช่นคนไทยนะชอบมาถามอย่างเงี้ย
อา
ค่ะ
อา
โอ้พระอาจารย์สมปองอ้วนขึ้นหรือเปล่าครับ
อา
อาๆ ๆ
โอ้เห็นในทีวีแก่ ตัวจริงเป็นไง แก่แก่ค่ะเนี่ย
นี่ความจริงไหม?
<chuckles>
โอ้พูดอย่างนี้เอามีดมาแทงกันเลยดีกว่า
อ้าว ไม่
เออ
เขาบอกประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกนะที่
บอกเหรอครับ?
ค่ะ
ชอบทักกันอย่างเงี้ย
เออ
เออๆ
อ้วนขึ้นหรือเปล่า
ใช่ ดำไหมผอมเกินไปไหม?
เออประเทศอื่นไม่มีนะ ฝรั่งเจอกันคุณนวลขึ้นว่า
<chuckles>
<chuckles>
คุณไปทำอะไรมาทำไมดำจังเลย
เออ
ไม่มีนะ
<chuckles> ไม่มีค่ะ
เออ
ที่คนไทยเราเนี่ยแหละบางทีเนี่ย แต่ว่าเจตนาก็คงไม่ได้ร้าย
ก็ ค่ะ
แต่เหมือนที่พระอาจารย์บอกขออนุญาตขยายความที่ว่าบางคนสมมติเตาเหม็นอย่างเงี้ย
อา
ค่ะ
ดูสถานที่
อืม
อา
กาลเทศะเวลาสถานที่
ต้องมีเทคนิคบอกเขา
ถ้าส่วนตัวบอกเขายังพอสำเนา
บอก วอา
แต่ไปพูดต่อหน้าคนจริงๆ เฮ้ย รักแร้เหม็นนะเนี่ย โอ้โห เจตนาดีนะ
คือ ไม่ไม่มีใครที่จะมองรู้ว่าอ๋อเขาหวังดีกับเราถ้าเกิดพูดต่อหน้าคนนี่เขาต้องคิดแน่ว่า
แต่ประสงค์ร้าย ครับ
ประจานเราหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ต้องดู ต้องดู ดูวิธีการด้วย อะไรประมาณเนี้ย
เออ เพราะ
ดังนั้นถ้าเกิดจู่ ๆ เรารู้เรื่องข้างบ้าน รู้เรื่องของเพื่อน
เออ เออ
ไปเจอะเจอว่าแฟนเพื่อนไปกินข้าวกับสาว
อืม
สรุปคือหนูควรบอกเขาหรือไม่ควรบอกเขาคะ?
เรื่องของชาวบ้านไม่ควร
เนี่ยรู้เรื่องชาวบ้านเขาเยอะนะเราเนี่ย
<chuckles>
ที่ว่ามาผัดมาอะไรใช่ไหมที่เขาทะเลาะกันแล้วก็
เออ <laughs>
ค่ะ
ผัดแล้วบางทีมันเป็นแมวด้วยนะ เป็นแมว
เออ ๆ ใช่
<laughs>
<laughs> ชอบเรื่องชาวบ้าน
ๆๆค่ะ
เออ
เออ คือบางทีมันถ้าเราไปบอกแล้ว ถึงขั้นเขาทะเลาะเบาะแว้งกัน บางทีไปถึงฆ่ากันทำร้ายกันเนี่ย
เออ
โหเราก็คงไม่ไม่รู้สึกดีมั้งว่า ตรงนี้ก็เขาอาจจะใจเย็นลงก็ได้ ก็อาจจะมีเหตุมีผลนะ
เออ
หรือถ้าเป็นบุญนำกรรมแต่งย้อนยุคเลยนะ
อา
ค่ะ
บางทีเขาอาจจะเป็นคู่กันณเวลาหนึ่ง แต่ถึงจุดหนึ่งในอนาคตก็อาจจะไม่ได้เป็นคู่กันก็ได้
ค่ะ
อา
ก็เหมือนที่ดินอย่างเงี้ยบางทีเนี่ย
สรุปสรุปก็คือหนูไม่ควรยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ฮะ ใช่ คุณยุ่งคุณยุ่งเรื่องชาวบ้านเยอะ
ก็แค่นั้นเอง <laughs>
แต่ถ้ายุ่งแล้วดี
เออ
อา
มีประโยชน์คือเหมือนหลักการพูดเราเนี่ย
อา
ค่ะ
พูดแต่สิ่งดีมีประโยชน์ทุกผู้ฟังชอบทุกคนปลอดภัย
อืม อืม ค่ะ
อา
อา
เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยสำคัญด้วยนะ ทุกคนปลอดภัยด้วย ถ้าเราแบบยังไงก็เรื่องจริงเท่านั้นเรื่องจริงนั้น ใครจะเป็นจะตาย
ไม่สน
จะเดือดร้อน
อ้าว
ไม่ได้
ยังไงไม่สนเนี่ยมันมันมันก็ไม่น่าจะดีนักถึงเราจะพูดความจริงก็ตาม
ถึงว่า
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
ค่ะ
แต่คนพูดความจริงอาจจะทำให้คนนั้นและตัวเองตายได้
แต่
นี่
ฉะนั้นบางทีมันก็ต้องระมัดระวังตรงนี้เหมือนกันนะเจริญพร
แต่ถ้าเกิดอย่างอย่างในมุม
เออ
อีกมุมหนึ่งอะค่ะอย่างเช่น
จ้ะ
ถ้าเกิดเขาอยากรู้แล้วเรามาถามเรา แต่เราก็เลยไม่บอกดีกว่า ไม่พูดอะไรดีกว่า
อา คือโกหกให้เขาสบายใจ
ไม่โกหก ไม่พูด แต่ไม่บอกด้วยว่า เราก็เลยบอกแค่ว่าเราไม่รู้ อย่างเงี้ยเราจะบาปไหมคะ?
อา เราไม่ เราโดนเค้น เรา ถ้าเกิดเราบอกไป เรารู้ว่าคนเนี้ย อ่า จิตใจอ่อนไหวง่าย ถ้าเกิดบอกไปเขาถึงขั้นเสียใจหนัก ทำร้ายตัวเองเนี่ย เรารู้เนี่ย เราก็บอกว่าไม่รู้ เหมือนที่หลวงพ่อว่า อ่า มีโจรเข้าวัดเหตุการณ์หนึ่งโจรเข้าวัด
ค่ะ
รู้ว่าโจรคนเนี้ยหลวงพ่อรู้ว่าเขาทำด้วยความจำเป็นนะ แล้วเขามาแอบซ่อนอยู่ ถ้าเกิดเอ่อเราถามว่าพอตำรวจมาปั๊บถ้าเกิดหลวงพ่อมาถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าไม่เจอเนี่ยหลวงพ่อโกหก
ตำรวจอา อืม
หลวงพ่อก็เลยมีกลยุทธ์มีวิธีการโดยการขยับมานั่งอีกที่หนึ่งแล้วตำรวจก็มาตามตามทุกอย่างคือเราหลวงพ่อครับเห็นโจรมาแถวนี้หลวงพ่อหลวงพ่อเห็นไหมครับอ่ารูปร่างอ้วนอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่านไปหลวงพ่อก็ตอบมีกลยุทธ์นะตั้งแต่อาตมานั่งอยู่ตรงนี้
อา
อาตมาไม่เห็นโจรคนนั้นเลยคือหลวงพ่อขยับจากที่นั่งเดิมมานั่งที่หนึ่ง
อืม อืม
ความหมายคือหลวงพ่อถ้าเกิดบอกความจริงเขาก็เดือดร้อนและรู้ว่าเขาทำไปเพราะอะไรแต่ว่าจริงๆอีกอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องไม่จบแค่นี้นะหลวงพ่อก็ไปก็ไปบอกให้เขาไปเอาไปคืนแล้วก็ไปทำในสิ่งที่มันเหมาะควรดีกว่าหลวงพ่อก็ช่วยเหลือต่ออะไรประมาณเนี้ย
อืม อ
แต่บางที
นี่คือื
ม
แต่บางทีการตอบแบบไม่รู้นี่ก็ทำให้เจริญนะบางทีไม่
ยังไงฮะ
ยังไงคะ?
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีไม่รู้ไม่รู้ไม่มีอะไรเงี้ย
เอ่อ
มันก็ทำให้ชีวิตเจริญได้นะเราควรตอบ
นี่นี่เรื่องชาวบ้านหรือเรื่องชาวเมืองฮะ
ทุกอย่าง <laughs> เราทำอะไรเราไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่มีไม่รู้ไม่รู้ไม่มีอะไรเงี้ย
เออ
เออมันก็ได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องที่โยมพี่บุ๋มปุจฉาอาตมาขอวิสัชนาว่าจงคิดทุกคำที่พูดแต่อย่าพูดทุกคำที่คิดเพราะถ้าพูดทุกคำที่คิดอาจจะผิดทุกครั้งที่พูดสิ่งไหนถูกต้องถูกใจควรพูดสิ่งไหนถูกต้องไม่ถูกใจควรพูดแต่สิ่งไหนถูกใจแต่ไม่ถูกต้องไม่ควรพูดทุกคนทุกท่านใช้โยนิโสมนสิการพิจารณาให้แยบคายถึงสิ่งดีมีประโยชน์ทุกคนชอบและปลอดภัยจะเป็นสิ่งดีแล้วค่อยพูดออกไปเจริญพร
สาธุ
พบกับรายการจำวัดได้ไหมทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วคุณจะจำวัดได้มากยิ่งขึ้น